Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรดีอะ
เพื่อนนอนบ้านเก
ไนรูทีนวะ
เป็น เป็น
เพื่อนนอน
นอนบ้าน
บ้าน
ใช่ เป็นคลิปนี้นะคะ ก็คือเพื่อนมานอนบ้านห้าคน ไม่ห้าหรอก มีสี่ตรงนี้แล้วก็ถ้ารวมรวมนี่นะ แล้วก็ข้างหลังมี
กาย
นั่นแหละ
แต่ไม่ได้นอน
แต่ว่า
นั่นแหละ
นะ
แต่ว่าคือใดๆก็คือต้องบอกก่อนว่าพวกเราตรวจ
อืมกายไม่ได้นอน
ATK หมดแล้ว
ถูกต้อง ใช่ก็คือปลอดภัยดีนะคะ แต่แบบสุดท้ายตอนแรกค่ะ ตรวจพบตรวจเชื้อไม่ไม่เจอ สุดท้ายโบเชสติดหมด
อ่า
อย่าพูด
อ๋อโอเค โอเค ก็เดี๋ยวมาติดตามความวุ่นวายต่อไปแล้วกันนะคะ ทุกคนคะก็คือ เราได้ทำการเล่น Truth or Dare ไปนะคะนั่นแหละก็คือ เมื่อกี้แพทแพทโดน dare ให้โทรหารุ่นพี่นะคะ
หมดก็แอบเป็น
แต่ยังไงก็ ยังไงก็เจอพรุ่งนี้
เป็นใจใครใครโดนก็ขอขอโทษด้วยละกันนะ ขอโทษด้วยค่ะ
เผื่อรู้อยู่ก็คือฝีมือ
ไม่พี่เขามาดูคลิปนี้หรือเปล่า
ว่างั้นแหละ
หิวปะ
ก็เผื่อรู้
อิ่มอะแต่เดี๋ยวต้องคืนนี้ไม่แต่คืนนี้มีกินอีกแน่นอน
อิ่มใช่ คือ ไอ้นะให้ทุกคนดูสูภาพตอนเนี้ย
ข้าวเหนียวหม
สภาพตอนเนี้ย สภาพตอนนี้คือแบบไม่ไหวแล้วอะห้องคือแบบ
อยากกินข้าวเหนียวหมู
ข้าวเหนียวหนูก็ข้าวเหนียวหมู
สภาพนะคะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูโดนขโมย
โอ้ตรงนี้ โอ้ยแต่ละคนก็จะทำอะไรต่ออะ
ก็อาจจะแบบคุยเมาเมาไงเมา
ก็คงแบบ คุยเมาแบบตามภาษาผู้ชายอะค่ะ
ผู้หญิ
อ๋อ
ง
ทุกคนตอนนี้คือแบบเปิดปาร์ตี้ในห้องแล้วนะคะ ก็คือแบบโอ้โห ทรงแบบแต่ละคน
ใกล้ๆมาแล้วท่อนฮุกจะมาแล้ว
แบบ toxic
จริงปะไม่น่าเต้นอะ
ท่อนฮุกจะมาแล้วเต้นเลย
ต้องแบบตัดตัดสลับด้วยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวกินไม่เต้น เกตมาแล้ว ทุกคนอยู่ในกล้อง
เฮ้ยไม่เอาบ้าเปล่า
เฮ้ยเจ๊น เจ๊
ไหนบอกไม่เอา
อะไรเนี่ย
อย่าโคตรสดอ่ะโคตร
ถ้าเราเล่นไอจีกันว่าเอ้ยเต้นในป๊อป
ว้าว สุดยอดมากทุกคนแบบ
เหมือนบ้ามากกันตอนเนี้ย
วันนี้ dance ไปยาวๆนะคะทุกคน
ใช่ได้
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะ
เพิ่งสองสามทุ่มเอง
จริงมั้ยเนี่ย
สามทุ่มเองอะ
สามทุ่ม
สามทุ่มสามทุ่มแปดนาทีแล้วค่ะทุกคน
ที่รู้สึกตอนนี้ง่วงมาก
คืนนี้ยังแบบอีกหกชั่วโมงไปตีสาม
ยาวๆตีห้าหรอ
ก็ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนที่แบบว่ากลางคืนมันกลางคืนตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนี่ย เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่านะคะ ก็คือเข้ามานั่งเล่นในคลับแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไม่พอเขาล็อกไว้ไง
เออ อยู่ในคลับทุกคนมาพอได้เนาะ
อยู่ไหนวะเวลา พูดเจ็บ ใช่
แล้วมันไม่มีชื่อให้ก็ลอง
ลองทักน่าจะ
เออ
ลองดูตามไอ
มีลงในไอจี
ไม่เอาอย่างงี้วันไหนที่เกดเปิดขับเดี๋ยวเกดจะลง
จี
story ให้นะคะ แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเปิดเพลงเต้นอีกเพลงไปไปทุกคนคะตอนนี้ก็คือค่อนข้างดึกแล้ว
ไม่ดึกมากก็ยังแบบ
แล้วก็
ก็ยังนิดนึง
นี้
อืม
นะ
นั่นแหละเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือพูดจริง ๆ ว่าหมดพลังกันแล้ว
ใช่
แล้วก็แปรงฟันทาครีมเลย ก็คือตอนนี้เข้าสู่โหมด relax นะคะ
ถามว่าจะนอนอย่าง
อืม
ก็คงอีกสัก
ก็น่าจะ อืม อีกแป๊บนึง
สักพักก็แบบชั่วโมงนึง
ไม่ก็แบบ
คือตอนกลางคืนมันชอบมีเรื่องอ่ะทุกคนไม่เข้าใจ
มันชอบมีเรื่องให้เราก่อนนอนแล้วมันก็จะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ถูกต้อง อืม ทุกคนคือจะนอนไม่ได้นอนจริงๆ มีเรื่องอีกแล้ว ก็คือแบบ
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
แพทกำลังจะขึ้นไปนอน สิ่งที่เกิดขึ้นคือพรุ่งนี้จะไปเที่ยวแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่า
เอายังไงดีเอายัง
มันจะไม่มันจะไม่เป็นคลัสเตอร์ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าแบบว่ามันมีคนไปเยอะมีรุ่นพงรุ่นพี่อะไรอย่างงี้ด้วย
อวยพรให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน
อุ้ย
เอาจริงๆว่าคลิปนี้ on air ไปก็คือถ้าติดก็
รู้เลยก็รู้
ก็รู้เลย ก็รู้เลยนะจ๊ะ
ก็รู้แล้ว
ถูกต้องนะคะ
ไม่แต่ว่าคืนนี้เราจะสวดมนต์กันด้วย
นะโมตัสสะ
แต่ อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นคัดคัด
ใจเย็นเย็น เล่นเรื่องมึง
ก็คือนั่นแหละ อืม เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
อยู่ดีๆแอร์ก็สั่น
อุ้ยหลอนหน้าตัวเองอะ
เอ้ยแอร์ปกติมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
มาแล้วมันก็ต้องแบบ
มันใช่แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ได้เป็นแล้วมันพอฉายเมื่อกี้นี้ปุ๊บ
มันเป็นจังหวะ
ปือ มันเป็นจังหวะพอดีไปอะ
โอ้น่ากลัวมากอะทุกคนก็
โอ้กลิ่นแป้งมากเลยอะแก
โอ้ยมันทาไปแล้วคือทุกคนครีมมันรำคาญกลิ่นแป้งก็คือแบบ
ไม่ได้รำคาญมันแค่แบบ
มันคือกลิ่นครีมแต่ว่าแบบกลิ่นครีมที่เป็นกลิ่นแป้ง
ซึ่งนี่ไม่ชอบกลิ่นแป้ง
อ๋อ งั้นทนไปนะจ๊ะ อุ้ยทำไมรู้สึกจับกล้องได้สั่นขนาดเนี้ย คือตอนนี้มือมันแบบไม่ไหวแล้วอะ
จริง
อืม
เกิดอะไรขึ้น
แพทนอนไปแล้วแล้วคือประเด็น
ประเด็นคือทุกตอนนี้ทุกคนกำลังดีด
แล้วประเด็นคือ ไม่แล้วคือแบบมันมีแบบเออรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ
แพทชอบแพทรู้สึกว่าน่ารักมาก
แพทชอบอะไรหมายถึงว่าแบบน่ารักสวยอะไรเงี้ยแล้วพัดหวีดอะไรเงี้ยเราก็เลยแล้วพี่เขาลง story ปกติพัดจะหวีดใช่ไหมเราก็เลยแพท
แพท
อยู่เปล่าพี่เขาเลยนะ พี่เขาลงเลยนะ
พี่อุ้ม
เกสฉันหาทางซะเหลือเกิน
สวัสดี สวัสดีชาวโลก มนุษย์อยู่ไหมมนุษย์ต่างดาว
หลับน่ารักมากขอร้อง
แพทเถอะแพทหลับแล้วหน้าไม่ลืมอะ
ฮัลโหลสบายดีไหม
สงสาร
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าอีกวันแล้วนะคะ เมื่อคืนก็คือ สลบกันแล้วก็นอนท่าอะไรกันก็ไม่รู้ โอ้โห อาการหนักมากขอร้อง แล้วก็ตอนนี้ก็คือสภาพห้องไม่อยากจะถ่ายให้ดูเลย
สะอาดแล้วถ้าเทียบกับ
แต่มันดีขึ้นแล้วนะ
มันดีขึ้นแล้ว
ถ้าเทียบกับเมื่อคืน
คือเมื่อวานอะเตียงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ก็คือ รวมกัน
ขึ้นมาแล้ว
ยกยกเตียงขึ้นมานะคะ อืม นั่นแหละ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสยามกันนั่นเองก็ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้
วุ่นวาย
เออ
วุ่นวายชัวร์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย ติดตามชมคลิปหน้า
เสียงนี้
อู้